สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน TOYPLA รีวิวนะครับผมและในครั้งนี้นะครับ ผมก็นำเจ้าตัวนี้มารีวิวให้ชมกันนะครับ Iron Spider นั่นเองนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับเป็นของ toylaxy นะครับในซีรีส์ของ Avenger Endgame นั่นเองนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนกับ สาม ตัวที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ซึ่งใน wave สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นกล่องสีขาว เห็นตัวโมเดลชัดเจนแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเขียน every detail matter นะครับผม อ่าแล้วก็มีรายละเอียดด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีชื่อ Iron Spider นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของทาง toylaxy นั่นเองครับ คือกล่องเนี่ยถ้าดูจากในกล้องเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนเรียบใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะตัวกล่องเขามีรายละเอียดมี detail ด้วยนะครับ มี texture นะครับผมซึ่งแบบใส่ใจรายละเอียดมากแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆ และหลังจากที่เราเปิดกล่องออกมานะครับ สิ่งที่เราจะได้ต่อไปก็คือนี่เลยครับใบ Certificate นะครับผมซึ่งเป็นการ์ด การันตีว่าของแท้แน่นอนนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ มี run number ด้วยอย่างตัวที่ผมได้มานี้ก็คือ หกสี่แปด นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวการ์ดใบ Certificate เนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดมากนะครับ จะไม่ใช่แบบกระดาษเรียบๆนะครับ อันนี้ก็จะมีความเงานะครับ นี่เป็นพิมพ์แบบนูนต่ำนะครับ ก็จะมีตรงตัว Spider-Man นะครับ ตรงตัวของ Avenger Endgame นะครับ ตรงตัวของโลโก้ของ toylaxy นะครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่ ทำออกมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเลย มี run number แบบนี้นะครับ บ่งบอกว่ามันคือความ limited ของโมเดลนะครับ ซึ่งมีจำนวนจำกัด ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ และกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้ครับ รับรองว่าตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ผมต้องฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Let's go. Go. Go.
สำหรับโมเดลนะครับ ผมจะรีวิวในลักษณะที่พูดรวมๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะขอสรุปเป็นคะแนนตอนท้ายนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ในข้อแรกก็คือรายละเอียดของโมเดลครับ ซึ่งเป็นจุดชูโรงเลยของ toylaxy เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ฐานเนี่ยถ้าดูผิวเผินนะครับ จะคล้ายๆกับ สาม ตัวที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่าเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ในคอลเลกชันเดียวกัน อยู่ในสถานที่เดียวกัน ไม่ได้เป็นฐานแบบเรียบๆมาให้นะครับ ก็จะมีไดโอเล็กๆมาให้แบบนี้ ซึ่งค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนที่เป็นหินจริงๆ อย่างที่ผมเคยบอกเลยนะครับ สวยมาก นะครับ รายละเอียดดีมากๆ แม้กระทั่งฐานนะ อันนี้เริ่มจากฐานก่อนเลยนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ตัวโมเดลกันบ้างนะครับ เริ่มจากสีเลยครับ สีนี้เด่นมากๆนะครับ เป็นสีที่แบบแดงเงาให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นเหล็กจริงๆ สวยมากนะ ให้ความรู้สึกเป็นเงาจริงๆเลยอ่ะ ต่อไปนะครับ สีของตัวกางเกงตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูที่มันสะท้อนแสงนะครับ มันจะไม่ใช่สีน้ำเงินแบบ สีกลมเรียบๆ มันจะเป็นสีกลมที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นเหล็กหน่อยๆ แต่เป็นเหล็กที่ไม่ใช่เหล็กเหล็กแบบเงาๆเหมือนกับสีแดงตรงนี้นะครับ แต่ก็ให้ความรู้สึกแบบ ใกล้เคียงกับเหล็กมากๆนะครับ ซึ่งในชุดจริงๆอ่ะนะครับ สีมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆ ก็คือจะเป็นเหมือนของจริงเลย ของจริงก็จะมีไฟอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นจุด เล็กๆนะครับ นี่ มาดูที่ ขาแมงมุมนะครับ ทั้งหมดสี่ขา ตรงนี้จะเป็นสีทองนะครับ แต่จะเป็นสีทองที่ว่าไม่ใช่สีทองแบบทองเงา จะเป็นสีทองในลักษณะที่เป็นสีทองมุกนะครับ อ่า ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์ข้างหลังด้วยให้เป็นสีเงินนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เก็บรายละเอียดแม้กระทั่ง ตรงปลายนะครับ โอเคมาก ตัวพลาสติกตรงนี้นะครับ ก็โอเคอยู่ มาต่อกันที่ถุงมือเลยครับ เดี๋ยวผมจะพยายามปรับมุมให้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ น่าจะเห็นนะครับ ถุงมือสวยมาก จริงๆมันเหมือนจะถอดได้นะเนี่ย อ๋อ ถอดไม่ได้นะครับ ถ้าถอดคือหักเลยนะ อ่า อ่า อันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นะครับ คือมันสามารถโยกได้ก็จริงอะ แต่ว่ามันไม่สามารถถอดออกมาได้นะ นะครับ คือจริงๆอะมันมีแกน ถ้าแกะดีๆก็อาจจะถอดได้ แต่ผมคิดว่าไม่ถอดดีกว่านะครับ ติดเอาไว้แบบนี้แหละโอเคแล้วนะครับ อืม อ่ะ ให้ดูตรงนี้ซะหน่อยนะครับ ตรงที่จับด้านล่าง อ่ะ เดี๋ยวนะครับ หาแสงก่อน มือ มือด้านล่างไม่ได้เป็นมือแบบว่า แบธรรมดาเป็นมือแบที่แบบ โอบไว้กับ เจ้าถุงมืออันนี้เลยนะครับ ซึ่งแบบพอดีกันมากๆนะครับ มาถุงมือมาดูสีครับ สีตรงไหมสีตรงไหมอ่ะเริ่มจากสีม่วงใช่ไหม แล้วก็สีอะไรเอ่ย สีฟ้า Space นะครับ สีแดงนะครับ สีส้ม Soul Stone แล้วก็ สีเขียวนะครับ Time Stone แล้วก็ Mind Stone อยู่ตรงนี้อ่า สีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบ ถุงมือเนี่ยถุงมือเหล็กจริงๆอ่ะนะครับ ด้านหลังก็มีเจาะรูมาให้ อ่ะหน่อยหนึ่งอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับ เจาะแค่นี้เพื่อให้รู้ว่าอ่ะมันเป็นรูถุงมือนะนะครับ คือถ้าโมเดลที่ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เขาก็จะเป็นถุงมือปกติแบบนี้ แต่ด้านหลังมันก็จะตันไปเลยนะครับ เพราะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือถุงมือถูกต้องไหมครับ แต่อันนี้เขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับ ใส่รูถุงมือมาให้ด้วย อย่างที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็พยายามจะมองว่ามีจุดไหนที่เขาลงสีพลาดหรือเปล่านะครับ จากที่ผมดูเลยนะ สีค่อนข้างคมนะครับ คมเลยแหละนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอะตรงสีที่เป็นลายสีทอง ขอบขอบตรงเนี้ยนะครับ ถ้างานไม่ดีเลยนะ เก็บรายละเอียดไม่ดีอะหลุดขอบแน่นอนนะครับ มีเปอะมีเปื้อนแน่นอนนะครับ แต่อันนี้คือแบบ ค่อนข้างเนียนใช้ได้เลยนะครับ เนียนเลยแหละ โอเคมากๆนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับสำหรับผมถือว่า work มากนะครับ ดีจริงๆนะครับ เดินเส้นเดินลายมาให้เป๊ะสุดๆเลยนะครับ มาดูที่ความแข็งแรงดีกว่า โมเดลตัวนี้ไปตั้งโชว์แล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาเดินชนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีถลอกบ้าง สีเนี่ยถลอกแน่ๆ หรือไม่ก็ขาด้านหลังเนี่ยอาจจะหักได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะคนที่ซื้อโมเดลมาตั้งโชว์อ่ะ คือยังไงก็ต้องใส่ตู้อยู่แล้ว ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ใครจะมาเดินชนได้นะครับ พูดถึงความแข็งแรงในที่นี้ขอพูดถึงส่วนไหนที่มันดูหลวมดีกว่าแล้วกันเนาะ คือโมเดลอ่ะ ผมอยากจะพูดว่าความแข็งแรงของโมเดลอ่ะแต่เอาให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าผมเอาให้ดูว่าถ้าเกิด เป็นโมจีนนะครับ เป็นโมเดลจีนเนี่ยความแข็งแรงของหัวเนี่ย ปกติอ่ะมันต้องยืนตรงๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยถ้ามันไม่แข็งแรงมันก็จะหัวมันจะกดต่ำลงมานะครับ แล้วมันก็จะยืนไม่ค่อยจะอยู่ คือมันจะไม่สมดุลกันนะครับ มันจะไม่สมดุลกัน แต่อันเนี้ยงานค่อนข้างจะ work เลยนะครับ ความแข็งแรงเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับ พลาสติกเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ใช่พลาสติกแบบอ่อนๆยุบๆนะ พลาสติกค่อนข้างจะแข็งใช้ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกแบบอ่อนเลย ซึ่ง ขยับได้นะครับสำหรับผมนะ ถ้าเป็นพลาสติกแข็ง ผมว่ามันจะทำให้ขาตัวเนี้ย หักง่ายสำหรับผมผมว่าเป็นพลาสติกอ่อนเนี่ยถือว่า work ที่สุดแล้วนะครับเพราะเวลาเราไปตั้งโชว์หรือเวลาเราใส่กล่องเนี่ยนะครับมันก็จะแบบยวบเข้าไปได้เก็บเข้าไปได้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับผมนะความแข็งแรงถือว่าโอเคนะครับ วัสดุที่ทาง Toylaxy เลือกมาผมว่า work แล้วนะครับโอเคแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้อวยพูดจริงๆนะครับพูดจริงๆทีนี้มาต่อกันเรื่องความคุ้มค่ากันบ้างนะครับความคุ้มค่าของตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมซึ่งทั้งหมดที่ได้คือตัวของเขานะครับแล้วก็ใบ cer นะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกตัวเนี่ยมีแน่นอนนะครับถามว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แพงไหมนะครับสำหรับผมเนี่ย ในราคาที่เป็นโมเดล limited นะครับผลิตจำนวนจำกัดเนี่ยผมถือว่าราคาไม่แพงนะราคาแบบกำลังดีเลยอะนะครับเป็น limited ด้วยนะที่สำคัญเลยเนี่ยเราต้องนึกถึงคำว่า limited นะครับผลิตจำนวนจำกัดคือถ้าหมดแล้วเนี่ยหมดเลยนะครับและถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย Toylaxy อยากจะผลิต Reproduct อีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะทำในลักษณะที่ไม่เหมือนเดิมอย่างเช่นอาจจะมีบางจุดที่ไม่เหมือนกับเซตแรก สิ่งที่เปลี่ยนได้สำหรับผมที่คิดนะครับอาจจะเป็นฐานฐานอาจจะเปลี่ยนได้ อาจจะไม่มีฐานไดโออาจจะมีแค่ตัวแล้วก็เป็นฐานเรียบๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะพอคิดได้ที่ทาง Toylaxy ก็จะสามารถพอจะปรับเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าโดยเจ้าตัว Spider-Man เนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ตายตัวอยู่แล้วถ้าจะเปลี่ยนสีหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างเรื่องใหญ่นะครับผมทีนี้การที่เราจะได้งานดีๆหนึ่งชิ้นเนี่ยกับราคาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับแต่ทีนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันยังแพงไปนะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Toylaxy ได้นะครับแล้วก็พิมพ์โค้ดเข้าไปคำว่า T O Y P L A หนึ่งศูนย์ นะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะครับ T O Y P L A หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวผมจะขึ้นแถบด้านล่างเอาไว้ให้นะครับจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อโมเดลจาก Toylaxy หน้าเว็บนะครับ ซึ่งในโค้ดนี้นะครับจะเป็นส่วนลดของโมเดลที่อยู่ในไลน์ของ Marvel นะครับจากหน้าเว็บของ Toylaxy นะครับได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ตีคร่าวๆนะครับจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับซึ่งถูกลงเยอะมากนะครับถูกลงเยอะมากจริงๆนะครับ ลองดูดีๆนะครับรายละเอียดแบบนี้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยาวแบบนี้นะครับเป็นของ Limited นะครับลองคิดดูว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ อ่าถ้าเป็นโมเดลอื่นๆเนี่ยราคา limited ผมว่าไม่ใช่พันกว่าบาทแน่ๆนะครับ โอเคครับสำหรับผมนะ ความคุ้มค่าถือว่าโอเค ผมรับได้นะครับ ยิ่งใส่โค้ดส่วนลดไปแล้วลดไปอีกยิ่งถูกไปอีกนะครับ อันนี้ work จริงๆนะครับ สำหรับ Iron Spider ตัวนี้นะครับ คะแนนเต็ม ห้า ดาวนะครับ ผมขอให้ ห้า ดาวเต็มเลยครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้นะครับผม ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ คลิป TOYPLA อื่นๆนะครับ ผมต้องฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งนะครับ รวมถึงกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด Subscribe หรือกดอะไรก็แล้วแต่ที่มีให้กดใน YouTube เนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนั่นเองนะครับผม และสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็คงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ